สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP นะกับ Amnesia White Night House White Door House White อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อกันกัน นี่ไม่เคยเข้ามาเลยนะฮะก็ ดูซิว่าจะเป็นยังไง White Night White Night อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ White Night นะฮะเป็น Custom Story ของ Amnesia นะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเดี๋ยวปรับ กราฟิกปรับภาพปรับอะไรก่อนนะ แกมมาเอาสว่างสัก3 1.3เอา แล้วก็อะไรอะ เมาส์ แค่นี้พอเนาะ smooth เหรอ ไม่ smooth นะ แค่นี้ โอเค new session เลยฮะ start a new session yes มันจะเป็นยังไงเห็นเขาบอกว่า custom story นี้นะฮะมัน สุดยอดแล้วอ่ะเห็นเขาต่างประชาติเขาก็บอกกันมานะว่ามันสุดยอดแล้ว เป็น custom story ที่แบบ ได้อยู่ แล้วอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าว อะไรวะ Custom Story นี้ไม่รู้ว่า เรื่องราวเป็นยังไงนะ เพราะว่าไม่ได้ศึกษาเลยฮะ White Night คืนสีขาว ค่ำคืนแห่งสีขาว Sound Effect ใช้ได้ เห็นว่าทำคือ อุ้ย Custom Story นี่คือทำเองหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น
David, try not to be late.
I will.
David yes
Don't worry. I haven't forgotten it.
อย่าช้านะ อย่า
Forgot what?
ลืมอะไรเหรอ
Our anniversary.
I know you didn't.
อ่ะฮะ
Okay, see you later then.
โอเค แล้ว มีบทพูดมีบทอะไรด้วยนะฮะเป็นเรื่องราวเลยอ่ะ เป็นเรื่องราว เลย
Time for you to go out, Grace. Lots of things to do.
Time for you go ไปที่ Grace แปลมั่วๆไปเหมือนกันเนี่ยแหละ ก็ไม่รู้เรื่อง ก็ใช้ได้อยู่นะ เสียงเพลงบทอะไร บทไม่รู้อะไร
It's been 3 years.
ผ่านมา3 ปีแล้วนะ
Yes, years pass quickly.
เย้ ผ่านมาเร็วมาก
Do you remember when we first met?
คุณจำได้ไหม เราเจอกันครั้งแรกตอนไหน
Of course I do, Grace. How can I forget?
แน่นอนเกรซ How can I forget แล้วกูจะได้เล่นยังครับ ฮะ ลองฟังในเรื่องก่อน ฟังในเรื่องก่อน ก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นตอนไหน ในเรื่องมันเป็นยังไงอะ ตำรวจมาแล้ว บอกว่าไงว่าอย่าเล่นไพ่ <laughs> ตกใจหมด คดีฆาตกรรมนะ อ่าฮะ ยังไงต่อ อ๋อเย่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  ผูกคอ <laughs> ผูกขาตาย โอเคตอนนี้เราได้บังคับกันแล้วนะก็ไม่รู้ว่าจะไปยังมันมืดไปปะวะ วิ่งไม่ได้ด้วยอ่ะ เปิดประตูไปเลยครับ Yeah way girl มีใครอยู่ไหมครับ อย่าทำเสียงแบบนี้ขอร้อง อย่าทำเสียงแบบนี้ฉันกลัวมาก แล้วเพิ่งคือเข้าใจหน่อยเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย เพิ่งกลับมาเล่น Amnesia เนี่ย custom story เลย คือมันจะมีอะไร ก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องนะ ที่ อู้ มืดหมดเลยอุ้ย อยู่ที่ไหนเนี่ย เอาแล้วไง กางเกงไม่ได้ใส่ เฮ้ยเฮ้ยโดนเข็นใครเข็นนะเฮ้ยขยับเมาส์ไม่ได้ โอเค ใครเข็นกูไม่รู้ละ โอ้ เหี้ยแล้วตกใจหมดเลย อย่าอย่าอย่าโอ้อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อเป็นแสงไฟนะ เหมือนเป็นภาพซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ โห น่ากลัวนั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยประตูเปิดประตูเปิด ไม่เอาอย่าพึ่งซิอย่าพึ่งมาเดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆมาค่อยๆอุ่นเครื่องเข้าใจไหม ค่อยๆนะ As I woke up I was อันนี้คือ อ่าฮะ เป็นความจำนะคือจำอะไรไม่ได้ตื่นมาจำอะไรไม่ได้นะ เจออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมก็อ่านไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวลองไป stop ดูกันเอาเอง นี่ ว่าไงโก สบายดีไหม อ่าฮะโอเคตื่นบังคับได้ โดนขังเหรอกูโดนขังเหรอ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมตัวเตี้ยจัง ตัวเตี้ย You don't remember anything do you? คุณใช่เดวิดใช่ไหมฮะ I wish you don't ฉันหวังว่าคงไม่ใช่เอา They will let you remember, but please David, you have to help me for one year. Like think about me. I want you to get out of here. ฉันต้องการให้คุณออกมาจากที่นี่ซะออกไปจากที่นี่ Nevertheless, I can promise you. ฉันไม่สามารถสัญญาคุณได้ คุณจะ you want CB อ่ะ โอเค ฮะ ขอบคุณมาก เปิดประตูให้ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง มีของอะไรให้กูไหม ไม่มีนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรให้เลยนะ รู้สึกว่าตัวเราจะเตี้ยด้วย เฮ้ย รู้สึกว่าตัวเราจะเตี้ยด้วยเนี่ย ก็เอาตัวสูงขึ้นแล้วตะกี้กูคานใช่ไหมโอเคไม่มีอะไรนะไปไปไปออกไปข้างนอกครับ ไปตามหาค้นหาตัวเองอีกแล้วว่ากูคือใคร โอ้คือไม่อยากรู้ได้ไหมเนี่ย กูคือใคร แล้วประตูนี้คืออะไรอ่ะเอาไม่มีไฟ โอเคไปเถอะ อ๋อกดแท็บมันก็จะมีไฟบอก มีของบอกนะ Heart all is good Sanity แบตเตอรี่เฮียอะไรไม่รู้ไปเหอะ วิ่งวิ่ง
David?
เฮ้ย ใครเรียก กูกำลังจะเล่น กูขอเล่นหน่อยได้ไหม ใครเรียกกูอีกแหละ
Hello, David. How are you today?
เป็นไงบ้างเดวิดวันเนี้ย
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
Who are you?
เธอเป็นใครอ่ะ
Oh, David. Have you forgotten again?
คุณลืมอีกแล้วเหรอ
I am your doctor,
ฉันเป็นหมอของเธอไง
Dr. Sophia,
ด็อกเตอร์โซเฟีย
and you're in a hospital,
อยู่
a mental one.
แล้วคุณอยู่ในโรงพยาบาลนะ
Do you remember now?
A mental one คุณจำได้ไหม
No.
ไม่ได้นะ
Don't worry, David.
ไม่ต้องไปงนนะเดวิด
It's not unexpected to forget things in your condition.
ไม่จำเป็น อะไรสักอย่าง
And that's why I'm here, to help you.
ฉันอยู่ที่นี่เพื่อช่วยคุณ
Are you ready for our session today, David?
เหรอ
Why am I alone here?
Why am I alone here?
Because you are a criminal patient, David.
เพราะว่าคุณเป็นอันตรายต่อคนทั่วไปนะเดวิด
What?
What?
I'm not a criminal.
มันไม่ได้เป็น อันตรายนะ
Easy, David. I'm here to help you.
ง่ายๆ เดวิด I'm here to help you.
I am here to heal your mind.
ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยรักษาคุณนะ แล้วกูเป็นอะไรไม่มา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 อ๋อ นี่คือห้องของคน อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอู้เฮ้ย อะไร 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 Avoid look enemy for two โอ้อาบน้ำกัน อาบน้ำกัน อาบน้ำกันละอาบน้ำกันแล้ว ไม่มีอะไรทำ กูไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นตะกี้ โอเค อาบน้ำแล้วไงต่อ โอ้ อันนี้เป็นน้ำยาดองนะ ซึ่งไม่สามารถหาได้ที่ไหนได้จากการประปา คุณต้องไปให้ที่ แล้วกูจะออกไปไง เชี่ยแล้วไง ประตูล็อก เชี่ยแล้วไง ประตูล็อก แดกหนูดีไหมเนี่ย แล้ว ทะเลสีแดง น้ำยาดอง แล้วให้ อ๋อ กุญแจ ได้กุญแจแล้วฮอคี yes ใช้กุญแจได้ไหมเนี่ย นี่ก็คือ ใช้กุญแจ cannot use this item this ใช้ไม่ได้ ต้องหากุญแจเพิ่มใช่ไหมเนี่ย แล้วใครเอากุญแจมาไว้แถวนี้วะเนี่ย มีอีกไหมเอ่ย มีไหม ท่าทางจะไม่มีแล้วนะ แล้วคือมันยังไงอะ คือไม่มีกุญแจแล้ว แล้วกูจะออกยังไงอะครับ ออกไงเนี่ย เปิดดิ จงเปิด มันเปิดไม่ได้เหรอ Cannot use this item หนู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  กูมาเล่นอะไรกับหนูเนี่ย เราต้องหากุญแจนะ หรือไม่ก็หาทางไป ซึ่งทางไปนั่นก็อยู่ข้างบน ไม่ใช่ มันต้องมีสัญญาณอะไรสักอย่างนะฮะ อันนี้หรือเปล่า อ๋อ น่าจะเป็น บิด บิด ประตูเปิดไหม ไม่เปิดนะ แต่น้ำปิด อ๋อ แล้วเราปิดน้ำกัน อ่าฮะ อ่าฮะ ปิดแล้ว โอเค ตรงนี้ก็ปิดไปก่อนนะ เยี่ยม อู้ เย้ อ่าฮะ ปีนขึ้นไปเลยครับ เป็นช่องนะฮะ เขี่ยมั่วๆมาได้เฉยเลยเหรอ ไปกันต่อนะ วิ่งวิ่งวิ่ง ตุ๊บปาดิตูปตุปา อันนี้คืออะไรไม้อ๋อ หยิบไม่ได้นะ Hold left โอเค อ๋อ เราต้องเอาไม้มากั้นไว้นะฮะ ต้องเอาไม้มาเป็นบันไดนะครับ เป็นทางไปต่อ ฮะ แล้วไงต่อ จะบันไดวางไว้ เยี่ยม แล้วก็ไปต่อนะครับ พอถึงตรงนี้ก็เปิด เปิดไงอะ เปิดลงหรือเปิดขึ้นล่ะ อ้าวกูงง เปิดลงใช่ไหม หรือเปิดขึ้น หรือต้องใช้กุญแจ ไม่ใช่นะ หรือลงไปเลย โอเค ลงไปได้เลย แล้วปิดคืนด้วยเพื่อความ ปลอดภัย ปิดขึ้นไป ไม่เป็นไรก็ได้ ไม่ปิดก็ได้ อันนี้กูเตี้ยอีกแล้วอ่ะ อ่ะ ได้จดหมายอีกแล้ว Why no one lets me to live ทำไมไม่มีใครอยากให้ฉันอยู่เลย Really own world I'm so bad with please recommend I can understand my family and my friend want me to help I'm afraid โอเค ไม่มีอะไรหรอก เป็นจดหมายโง่ๆ ธรรมดา อันหนึ่ง ซึ่งกูก็ต้องทำเหมือนเดิม ซึ่งก็เปิดประตูออกไป แล้วไปเจอห้องคน อ๋อ คือไปที่ห้อง ไปที่อื่นนะฮะ เพื่อที่จะ ใช้กุญแจไหม ล็อกนะฮะ เราต้องใช้กุญแจแล้วครับทีเนี้ย เยี่ยม เปิดออก แล้วก็เปิด ออกมา ปิดประตูด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วเลือดก็มาแล้ว เป็นสัญญาณอีกแล้ว เปิดประตูมีของให้กูไหม ไม่มีของให้กูเลย สยองไหม ไม่มีอะไรเลย เราได้ของกันแล้วนะมอร์ฟีน เยี่ยมมีอีกไหม อันนี้ก็เป็นของปลอมนะฮะ เราได้มอร์ฟีนมอร์ฟีนเพิ่มอะไรเพิ่มอันนี้หรือเปล่า คริสตัล อะไรสักอย่างเป็นรูป นี่ก็เป็น เจอจดหมายอีกแล้วนะฮะ Patient continue to lose some part of his memory occasion respect the one left in the sense เป็นจดหมายของหมอนะ อือฮึ ซึ่งผมไม่สนใจหรอก ออกไป เตียงผู้ป่วย ประตูที่เปิด ไว้และมีเลือดที่ผ่านมา และให้ฉันทำยังไงต่อไป แล้วโรงพยาบาลนี้ไม่มีคนเลยเหรอวะ ปิดประตูได้ไหม เพื่อความปลอดภัยไง เยี่ยมนะฮะ ไปกันต่อ ต้องใช้กุญแจไหมเนี่ย ไม่ต้องใช้นะฮะ ไปกันเลยครับ เปิดสิเปิดว่ามันล็อก แย่แล้วกู ต้องหากุญแจแถวๆนี้แหละ ซึ่ง ตามหลักที่ผมเรียนมา มันจะต้องอยู่ใต้โต๊ะ มันจะไม่อยู่บนโต๊ะหรอก เชื่อผมสิ ตะกี้มีอะไรอ๋อเป็นรูปมือนะ สบายแล้วกูทีนี้ แอปเปิล นายคือแอปเปิล ใช่ไหม ฉันไม่อยากรู้จักแกหรอก แต่นายต้องพาฉันหากุญแจนะ ซึ่งกุญแจมันจะอยู่ไหนเอ่ย กุญแจไม่มีกุญแจวะ ทำไงอะเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้ว เปิดประตูไม่ได้แย่แล้ว ไม่มีนี่นะ เขาไม่มีไฟอะแล้วจะไปหาไงอะ เวรแล้วไง ไม่มีไฟเว้ย ฮะ เฮ้ กูคือสัตว์ประหลาด กูเล่นคนเดียวก็ได้ หากุญแจมันอยู่ไหนนี่คืออะไร มันไม่มีกุญแจ กุญแจมันอยู่บนโต๊ะไหม นี่คืออะไรเนี่ย แจมอยู่ไหนเนี่ย เริ่มหงุดหงิดแล้วนะ ขอกุญแจหน่อยสิ ฉันอยากได้กุญแจ โอเค แล้วคือมันเปิดไม่ได้ นะครับ ตอนนี้ ก็คือติดอยู่ในนี้แหละ หรือเราต้อง หรือต้องหากุญแจห้องนั้น น่าจะมีกุญแจในห้องนี้นะ อุ้ย ยา โอ้ อ๋อนี่คือ โอ้ อะไรจ๊ะ นี่คือกุญแจ เราได้มาแล้วนะ แล้วก็วิ่งไปเลยครับ เพื่อเปิดนะ section เรียบร้อย เปิดออกมา เข้าไปเลย ฉันต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ เยี่ยม โอเคครับ ไปกันต่อ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีอะไร วอล์กตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล ไม่มีความทรงจำอะไรนะฮะเนี่ยเป็น ความทรงจำ ฉันเป็นฆาตกรหรือ ฉันเป็นนักฆ่าจริงๆหรือ ประมาณนั้นนะ <laughs> ไม่ดีนะแบบเนี้ย โอ้ ไม่ดีแน่ๆ ไม่ดีแน่ๆเลย ฉันต้องหาของและหาที่ไปให้ได้ ตะกี้ว่าแสดงว่ามาผิดทาง มองไม่เห็นนะ คือตอนนี้มองไม่เห็น คือจะเห็นอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้คือ ดวงตาพร่าหมด คือเดินขึ้นบันได What What the What คงไม่มีอะไร นี่คือจดหมาย Run before they catch you do not look back ever โอเค ตั้งสติ นึกถึงยูเซนโบลต์นึกถึงพ่อแก้แม่แก้ไว้ชั่วโมงนี้ ว่าคุณจะต้องวิ่งนะฮะ ก่อนที่มันจะจับคุณได้ แล้วกูก็วิ่งเลยครับ ห้ามหันหลังไปนะ ห้ามหันหลังไปเด็ดขาด ถ้าหันหลังไปแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะไอ้แต่โอ้ยหันหลัง โอ้วิ่ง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 มันมีอะไรเหรอ มันมีอะไรเหรอ ไม่มีอะไรเนี่ย โอ้ ตะกี้คุณเห็นอะไรไหม <laughs> เยี่ยมนะฮะ ไม่มีกุญแจนะครับ ตอนนี้ครับ ก็คือ <laughs> มันให้เรากลับไปนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ คือมันไม่ให้กูกลับไปแล้วอะ คือมันมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างไม่รู้อะ แต่มันเปิดไม่ได้อะ พยายามเปิดประตูหลายรอบแล้วนะ มันติดนะ แล้วกูก็ต้องลงไป ข้างล่างนะครับ เพื่อไปหากุญแจใช่ไหม หรือว่าต้องมีที่เปิดอะไรสักอย่าง น่าจะมีที่ อะไรแบบ อะไรแวบๆตะกี้เนี่ย เหมือนจะเห็นอะไรแวบๆไหนล่ะ ไม่มี โอเค ถ้ามึงเปิดไม่ได้กูก็จะไปข้างล่าง เพื่อไปตามหากุญแจ น่าจะมีกุญแจ หรือมันมีตัวอะไรอยู่เนี่ย กูกลัวนะเนี่ย ประตูมันปิดแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ ไม่มีกุญแจอ่ะ หรือเราพลาดอะไรไปบางอย่าง นะฮะ ก็ไม่รู้แหละ โอเคครับ JokerHIP ขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน part หน้า แล้วเรามาหางมหากุญแจกันครับว่าจะเปิดประตูนี้ได้ยังไงนะฮะ คือประตูนี้ล็อกนะแต่ข้างล่างมีปีศาจ โอเคครับ เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย
A little bit less depressing and a bit more
เฮ้ย ข้างหน้า
if I do say so.
ไม่ไม่ไม่ fucking die โอ้ไม่ตก โอ้ ยับยับ ปลิ้นปลิ้นเอา